สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 170,000 กิโลเมตรนะครับ กับอาการออกตัวไม่มีแรงนะครับ รหัสโค้ดปัญหา P1757 ครับ Front Brake Solenoid นะครับ เสียทุกคันครับ วงจรเกียร์ออโต้สำหรับ Nissan Navara D40 ครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ และอย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งด้วยนะครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกของเรานะครับ ดูได้ทางเจ้าของรถและก็เป็นช่างก็ดูได้นะครับ นี่คืองานของเรานะครับในการ service ในวันนี้คือการซ่อมชุดวงจรเกียร์อัตโนมัตินะครับของ Navara D40 ครับเป็นเกียร์ของ Jetco นะครับคันนี้ใช้งานมา 171,038 กิโลเมตรครับมีอาการแปลกๆ คือออกตัวไม่มีแรงครับกับโค้ดปัญหา P1757 Front Brake Solenoid Circuit นะครับอันนี้นะครับมีปัญหาเลยนะครับสำหรับ Nissan Navara D40 เกียร์ออโต้5 สปีดคันนี้นะครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Nissan Navara D40 นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้นะครับ มีปัญหาคือมีไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ แล้วก็ออกตัวไม่มีกำลังนะครับ เราตรวจสอบแล้วนะครับ ติดโค้ด P1757 นะครับ Front Brake Solenoid Circuit นะครับ Front Brake Solenoid Circuit ในชุดเกียร์อัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นปัญหาเลยสำหรับ Nissan Navara นะครับ เกียร์อัตโนมัติของ Jetco นะครับ RE 5R05A นะครับ เป็นบุคลิกของเกียร์รุ่นนี้นะครับ ซึ่งมีใช้อยู่ในรถยนต์นิสสันหลายรุ่นนะครับรวมทั้งรถ Infiniti ด้วยนะครับ ก็จะมีปัญหาก็คือวงจรของตัว เบรก solenoid นะครับ solenoid เบรกของชุดเกียร์อัตโนมัติเนี่ยนะครับ เกิดการขาดวงจรครับ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบและแก้ไขกันครับสำหรับเคสนี้นะครับ Nissan Navara D40 นะครับเกียร์ออโต้นะครับไม่มีกำลังในการออกตัวนะครับ จะออกตัวเกียร์3นะครับแล้วจะทำงานแค่ 2 เกียร์เท่านั้นเอง พอขับเคลื่อนได้นะครับ แต่ว่าขับไม่ปกติครับ เพราะว่าออกตัวไม่มีกำลังเลยครับ ต้องค่อยๆไล่นะครับ จนความเร็วนะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ ออกตัวนะครับ ถ้าติดไฟแดงออกตัวจะโดนคันหลังบ่นเลย จะโดนคันหลังบีบแตรไล่เลยเพราะไม่มีแรงเลยนะครับ ออกตัวแบบคลานๆออกเลยนะครับ แบบยาวๆเลย แล้วความเร็วถึงจะค่อยเพิ่มขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบชุด ปัญหานะครับของตัว ระบบเกียร์ของคันนี้กันครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วเราจะทำการแก้ไขครับสำหรับโค้ด P1757 ครับ
ตอนนี้นะครับเราเปิดอ่างเกียร์ออโต้ออกมานะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงนะครับตัวชุด สมองเกียร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องทำการแก้ไขเนี่ยจะอยู่ภายในชุดของสมองเกียร์นะครับ ตอนนี้นะครับสภาพน้ำมันเกียร์รู้สึกว่าจะมีความสกปรกมากเลยนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะครับ ที่ทำให้เกียร์รถคันนี้มีปัญหานะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า ขับนะครับเส้นทางเขาชันนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วนะครับ หลังจากนั้นมีอาการเลยครับ ออกตัวไม่มีแรงเลยครับ ประคองขับมานะครับจากต่างจังหวัดนะครับ มาหาเรานะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คนะครับ เราตรวจเช็คโค้ดนะครับ ก็คือ P1757 ครับ หลังจากที่เราทำการเปิดอ่างนะครับ เราทิ้งไว้ 1คืนนะครับ เพื่อให้น้ำมันเกียร์นะฮะมันไหลออกมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ จะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ ตอนนี้นะครับเช้าวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยนะฮะเราก็ทำการถอดชุดสมองเกียร์หรือว่าเรือนวาล์วบอดี้ออกมานะครับ ภายในชุด ของเรือนวาล์วบอดี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชุด solenoid นะครับ ชุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับของชุดเกียร์คันนี้นะครับ ซึ่งที่สำคัญเลยก็คือชุดวงจรนะครับ ที่จะมีแผ่นวงจรนะครับของชุดเกียร์อัตโนมัติเนี่ยนะครับ อยู่ภายในชุดสมองเกียร์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีปัญหานะครับ นี่ก็คือโครงสร้างของชุดเกียร์นะครับ นี่ฮะน้ำมันเกียร์ที่เหลือนะครับไหลออกมานะครับ อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สภาพของสีน้ำมันเกียร์ค่อนข้างสกปรกนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วนะครับโค้ด P1757 สำหรับ Nissan Navara D40 เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นอาการประจำตัวของรถรุ่นนี้เลยนะครับ เราทำการตรวจสอบ solenoid ทุกตัวนะครับ ว่าการทำงานผิดปกติไหมนะครับ ค่าความต้านทานต่างๆยังโอเคหรือเปล่านะครับ เราถอด solenoid ทุกตัวออกมาครับทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็เช็คทำความสะอาดครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการตรวจเช็คนะครับ ภายในของ วงจรเกียร์ครับที่อยู่ด้านบนของชุดเรือนวาล์วบอดี้นะครับ นี่คือชุดวงจรเกียร์ครับ ซึ่งเป็นจุดที่เกิดปัญหานะครับสำหรับอาการ P1757 ของรถยนต์คันนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการ ติดตั้งกลับไปนะครับ โดยทำความสะอาดนะครับ ชิ้นส่วนทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ ให้ พร้อมนะครับในการติดตั้งกลับเข้าไปครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสายไฟชุดปลั๊กต่างๆนะครับ ข้อต่อต่างๆนะครับ จะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ เพราะว่าการถอดออกมานะครับ จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะทำการประกอบชิ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นชุด solenoid ตัวต่างๆนะครับ เราจะตรวจสอบค่านะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ ห้ามมีการสลับโดยเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับชุด solenoid ในอุปกรณ์ภายในชุดเกียร์นะครับของ Navara นะครับ เราติดตั้งกลับเข้าไปทุกจุดครับ ขั้นตอนนี้นะครับเรา พร้อมแล้วนะฮะที่จะทำการติดตั้งกลับเข้าไปที่ตัวชุดเกียร์นะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไข เราทำการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการติดตั้งชิ้นส่วนย่อยๆนะครับ กลับเข้าไปนะครับ ตามขั้นตอนนะครับที่ เราถอดออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ค่อนข้าง มีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสำหรับชุดเกียร์ชุดนี้นะครับ เพียงแต่ว่า
ใส่ประกอบอย่างเรียบร้อยนะครับที่จะ
รถรุ่นนี้มักจะมีปัญหานะครับที่ชุดวงจรเกียร์ครับที่เกิดปัญหาสำหรับรถรุ่นนี้ครับ เป็นอาการเฉพาะตัวนะครับ ถ้าใครมีอาการออกตัวไม่มีแรงนะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็บางครั้งมีอาการกระตุกแรงนะครับ นี่ฮะหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับชุด สมองเกียร์นะครับ แล้วก็ชุดวงจรเกียร์เราติดตั้งกลับเข้าไปที่ชุดเกียร์ครับ ก็เป็นขั้นตอนย้อนกลับไปนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าภายในชุดเกียร์นะครับ มีความสะอาดแล้ว หลังจากนี้เราจะทำการติดตั้งอุปกรณ์ทุกชิ้นกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการประกบอ่างเกียร์นะครับ หลังจากที่เราประกบอ่างเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเติมน้ำมันเกียร์นะครับ กลับเข้าไปนะครับในระบบนะครับ แล้วทำการติดเครื่องยนต์ครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราทำการติดตั้งนะครับ ชุดสมองเกียร์นะครับ หรือเรือนวาล์วบอดี้นะครับ ทั้งเรือนเนี่ยนะฮะกลับเข้าไปที่ชุดเกียร์ครับ ตอนนี้นะครับเราทำการประกบอ่างเกียร์นะครับ โดยการเปลี่ยนแผ่นประเก็นใหม่นะครับ เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้นะครับเราประกบอ่างเกียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการเติมน้ำมันเกียร์และสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เราทำการตรวจเช็คโค้ดนะครับ อาจจะยังมีโค้ดปัญหานะครับที่ค้างอยู่นะครับ เราทำการเคลียร์โค้ดครับ หลังจากที่เราทำการเคลียร์โค้ดไปทุกโค้ดแล้วนะครับ เราตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่มีโค้ดค้างแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งทดสอบกันครับว่าอาการเป็นยังไง
ครับแล้วหลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับตัว Front Brake Solenoid นะครับหรือว่าตัววงจร Front Brake Solenoid นะครับภายในชุดวงจรเกียร์นะครับที่อยู่ภายในเกียร์ของตัว Nissan Navara D40 นะฮะในรุ่นเกียร์ออโต้นะครับตอนนี้นะครับเราจะขับไปทดสอบกันครับว่าหลังจากที่เราทำการแก้ไขแล้วนะครับจะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับจากเดิมนะครับออกตัวไม่ได้เลยนะครับออกตัวเกียร์3นะครับแล้วก็ทำงานแค่2เกียร์คือเกียร์3เกียร์5นะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับรถค่อยๆไหลออกตัวไปนะครับเร่งแซงอะไรไม่ได้เลยนะครับทำได้อย่างเดียวคือทำใจนะครับแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆจนความเร็วถึงความเร็วที่ต้องการเดินทางนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับฝืนใช้นะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาเข้ามาทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหลังจากที่ทำการแก้ไขแล้วเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะใช้งานกลับเข้ามา ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสำหรับอาการของคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ
ตอนนี้เราขับออกตัวนะครับ ปรากฏว่าเกียร์เปลี่ยนทุกตำแหน่งเลยนะฮะกำลังเครื่องยนต์กลับมาแล้วครับ เกียร์เปลี่ยนต่อเนื่องนะครับ ตามลำดับนะครับ ครบทุกเกียร์เลยครับ ตอนนี้เรากดคันเร่งไล่คันเร่งนะครับ จากช้านะครับมาเร็วนะครับ ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ทดสอบนะครับ ใช้ความเร็วเดินทางนะครับ การขับช้าขับเร็วนะครับ ทุกๆ สภาวะการขับขี่ครับก็ปรากฏว่าการทำงานของชุดเกียร์นะครับกลับมาเป็นปกติแล้วครับคันนี้นะครับไม่ต้อง overhaul เกียร์นะครับ เราทำการแก้ไขนะครับ โดยทำการซ่อมนะครับในภายในชุดวงจรเกียร์นะครับ ที่อยู่ภายในชุดเรือนวาล์วบอดี้นะครับให้กลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับโค้ด P1757 นะครับท่านที่มีปัญหานะครับอาการเดียวกันแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Navara นะครับหรือเป็นรถรุ่นอื่นที่ใช้เกียร์ระบบเดียวกันแบบนี้นะครับ สามารถที่จะนำมาตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขได้เลยครับสำหรับโค้ด P1757 นะครับคันนี้ Nissan Navara D40 ครับโอเคครับ กลับบ้านได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจาก The Garage Master ครับและใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ